มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรรชัย พูดแล้วเรื่อง DSI รับเป็นคดีพิเศษ มันไม่ใช่อย่างที่คิด จากกรณีของคุณแม่แตงโมพร้อมด้วยทนายเดชา จะเดินทางไปยื่นหนังสือต่อกรรมาธิการวุฒิสภา เพื่อขอถอดถอนคดีของแตงโมออกจากกมธ.และขอให้หมอพรทิพย์หยุดแทรกแซงตำรวจ นอกจากนี้จะยื่นถอดเต๊ะสัตวัฒน์ออกจากผู้สังเกตการณ์อีกด้วย ด้านหนุ่มกรรชัยได้เผยในรายการข่าวใส่ไข่ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม หกห้า บอกว่าจริงๆแล้วเท่าที่ผมทราบมา DSI เขายังไม่รับนะ ยังไม่รับเป็นคดีพิเศษ เพียงแต่ตั้งเลขสืบสวน คือถ้าเกิดว่าจะเป็นคดีพิเศษขึ้นมาจริงๆ จะต้องมีคณะกรรมการในการพูดคุยกันก่อน ว่าคดีนี้จะเข้าหลักเกณฑ์ของการเป็นคดีพิเศษหรือเปล่า แต่ณวันนี้คือที่ท่านออกมาพูดเพราะว่ามีคนมาร้อง ท่านก็ต้องรับเอาไว้ก่อน รับมาแล้วก็ต้องตั้งเลขที่เลขเรื่อง ว่าต้องมีการสืบสวนอะไรยังไง ก็คือสืบสวนเอาไว้ ก็อยู่ที่ว่าคณะกรรมการของเขาจะรับเป็นคดีพิเศษหรือเปล่า มันจะมีหลักเกณฑ์ สี่ถึงห้า ข้อที่ต้องเข้า แต่วันนี้ยังไม่ได้รับเป็นคดีพิเศษนะ แค่รับเรื่องแล้วตั้งเลขอสำหรับ ห้า เงื่อนไข DSI จะรับเป็นคดีพิเศษมีดังนี้ หนึ่ง คดีมีความซับซ้อนต้องรวบรวมหลักฐานจำนวนมาก สอง เป็นที่น่าสนใจของสังคม สาม กระทบต่อความมั่นคงและเศรษฐกิจอย่างรุนแรง สี่ เป็นองค์กรข้ามชาติ ห้า เกี่ยวข้องกับผู้ที่มีอิทธิพลและเจ้าหน้าที่ของรัฐ หนุ่มกรรชัยเผยต่อว่า แต่ทีนี้ต้องมีการเข้าสู่คณะกรรมการของเขาก่อน ว่าจะรับหรือไม่รับ ก็ต้องดูอีกที แต่ว่า DSI ที่เขารับเนี่ยคือตั้งเลข แต่รับเรื่องเท่านั้น ต้องเข้าเกณฑ์ก่อน แต่ยังไม่ได้รับเป็นคดีพิเศษ เดี๋ยวมันซับซ้อน ต้องเอาให้มันชัด รับเรื่องแต่ยังไม่ได้รับเป็นคดีพิเศษ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ